ภาวนามาตึงหัว ตึงหน้า ตึงจมูก มีก้อนเคลื่อนไปมาในปาก เป็นแบบนี้ตลอดทั้งวันจะเป็นมานานแล้วหลายเดือนแล้วไม่หายซักที กราบขอความเมตตาหาทางแก้ไขค่ะ ให้หายทีเจ้าค่ะ
ในสภาวะธรรมที่มันเป็นนะ เราต้องรู้ว่า อันดับแรกเนี่ยเราเอาความรู้สึกไว้ตรงไหนนะ ส่วนมากมันจะเอาความรู้สึกไว้ปลายจมูกนะคนเรานะภาวนา เราก็เหมือนกันนะเอาความรู้สึกไว้ปลายจมูก ก่อนที่เราจะนั่งนะก่อนที่เราจะนั่ง สร้างความรู้สึกเปลี่ยนที่นะอาจจะไว้ตรงท้องก็ได้ หรือเอาไว้ตรงกลางหน้าอกก็ได้ ถ้ามันเป็นไปแล้วปั๊บนะสิ่งแรกที่เราจะต้องทำ สติ สติเรานะเอาไว้จุดกลางหน้าอกนะ ให้มันอยู่กลางหน้าอกนะ สภาวะนั้นจะหายไปนะ อย่าได้ตามสภาวะนั้นรู้อยู่ว่ามันตึงมันชาอะไรแต่ให้มันรู้เด่นสติให้มันเด่นเฉพาะ ตรงกลางหน้าอกนะ อันนี้เรา ใช้บ่อยนะตัวนี้เราใช้บ่อย เราใช้บ่อยมากๆเลยบางทีถ้ามันตึงมากๆเลยไม่อยากจะอยู่กับมันนะสร้างความรู้สึกไว้ตรงกลางหน้าอกรู้รู้เฉพาะกลางหน้าอกหน้าตึงจมูกตึงเลยหาย เด่นเฉพาะตรงกลางหน้าอกเลยทีนี้นะ พยายามทำดูนะถ้าติดมานานจะแก้ยากนิดนึงแต่ทำบ่อยๆนะไม่ใช่ว่าทำวันสองวันเลิกทำนะ ทำเป็นเดือนนะต้องทำเป็นเดือนนะถ้ามันไม่ได้จริงๆนะ